สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีน ราศีกรกฎ และราศีพิจิก ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ การอ่านพลังงานนะคะ จะเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะ เป็นการอ่านแบบ general reading ในคลิปนี้คือเป็นการอ่านแบบภาพรวมมีนกรกฎพิจิกนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ ชาวธาตุน้ำ ส่วนถ้าตัวคุณคิดว่าตรงกับโหราศาสตร์ไทยที่คุณเชื่อถือหรือยึดถือก็เอาตามสิ่งที่คุณคิดแล้วกันนะคะ ในการดูเนาะจะได้สบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ เอาละค่ะ คอมเมนต์รายละเอียดนะคะ การดูดวงส่วนตัวหรือการจัดเลขมงคลหรือใดๆก็ตามแต่นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คอมเมนต์หรือใต้ description box ขอบคุณมากๆชาวธาตุน้ำที่เข้ามาชมคลิปนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้ ทีนี้ก่อนที่จะมาดูว่าใครจะเข้ามาหาชาวธาตุน้ำนะคะ หมอขอดูพลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนสี่ใบ เพื่อเป็นการเช็คพลังงานให้คุณด้วยว่าตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์แบบใดหรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์อะไรกับสิ่งที่อยู่ในใจคุณ เดี๋ยวหมอจะเปิดให้สี่ใบนะคะ พลังงานของคุณที่อยู่ในความสัมพันธ์หรือตัวคุณนะคะ หมอจะอ่านเชื่อมโยงให้หมดเลย ชาวธาตุน้ำ เมื่อเช้านี้หมอทำคลิปไปนะคะ เมื่อชาวธาตุน้ำคุณถอยออกมาคลิปที่แล้ว ถ้าคุณยังไม่ได้ชมคลิปนั้นคุณย้อนไปชมนะคะ แล้วก็หมอก็จะเปิดคลิปนี้ให้ของชาวธาตุน้ำเพื่อมันให้มันดูควบคู่กันไปด้วยว่า โอเค คนที่คุณถอยออกมานั้นมันเป็นสไตล์ไหนเรื่องอะไรเกิดขึ้น ทีนี้เวลาที่ใครเข้ามาหาเนี่ยนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่ามันยังมีพลังงานที่มันเป็นคนนั้นได้ คนที่เราถอยหรือห่างออกมานะคะ ในรูปแบบพลังงานคือเขายังนึกถึงเราอยู่ เรายังนึกถึงเขาอยู่ ในรูปแบบพลังงานมันจะเชื่อมโยงกันนะคะ เหมือนคลื่น กระแสคลื่น กระแสคลื่นไฟฟ้าที่เหมือนคลื่นสัญญาณโทรศัพท์ คลื่นสัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างนี้นะคะ ให้เข้าใจตรงกัน ถ้าบางคนไม่เข้าใจว่า เออหมอในสถานการณ์ชีวิตน่ะเราไม่มีแล้ว แต่ทำไมเรา แต่ตัวเราอะยังนึกถึงเขาไหมนะคะไม่ใช่ว่าเราอ่านหนังสือนิยายเล่มหนึ่งจบเราปิดหน้าสุดท้ายนั้นตอนโอสานเราจบแล้วเรียบร้อย และเราก็ลืมไปเลยว่าอะไรนะคะ สิ่งนั้นแสดงว่ามันไม่ได้เชื่อมโยง แปลว่าสถานการณ์ที่มาในไพ่มันจะไม่มีมาในหัวเราถูกไหมคะ มันก็เข้าไม่ได้เข้ามาในไพ่ แต่ตราบใดที่นะคะ ชาวธาตุน้ำ ความนึกคิดของเราหรือความนึกคิดของคนคนนั้นที่แล่นเข้ามาในความคิดเนี่ยนะคะ มันเป็นพลังงานที่เราจับได้ในไพ่นี้ โอเคนะคะ ให้เข้าใจตรงกัน เราไม่ต้องงงนะคะ ไม่ต้องงงนะ เดี๋ยวเราค่อยๆฟังหมอแจนอธิบายไป หมอจะพยายามอธิบาย คลิปนี้รู้สึกเหมือนชาวธาตุน้ำจะมีคนที่อาจจะมาฟังครั้งแรกที่ยังไม่เข้าใจในไลฟ์ เอ่อ ในสไตล์การอ่านของหมอแจนนะคะ ค่อยๆฟังไป ค่อยๆเปิดใจแล้วฟัง ทีนี้ตอนนี้พลังงานของคุณเนี่ยไพ่สี่ใบเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าคุณอะ กำลังทบทวนตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างในการดำเนินชีวิตของคุณที่ผ่านมาคุณพยายามนิ่งนะ พยายามควบคุมอารมณ์นะ เวลาที่เรานิ่งเนี่ยนะคะเพื่อนๆ คือการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกหรือความคิดของเราในความอ่อนไหวเซนซิทีฟ ที่จิตใจดีที่เป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละในความสัมพันธ์หรือ บุคคลที่มาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะชาวธาตุน้ำนะคะ เราเป็นผู้ให้นะ เราเป็นผู้ เราเป็นคนใจดีอะนะคะแบ่งปัน ทีนี้ตอนนี้คุณมาทบทวนว่า เหตุใด เวลาใครที่เข้ามาหาเรา ถึงชอบมา control และบงการหรือเอาบางสิ่งบางอย่างจากเรา ขอความช่วยเหลือ กดกดเราไว้ดูดูเหมือนเราเป็นคนยอมหรือเป็นคนอ่อนแอหรือว่าใช้วิธีการบางอย่าง ง่ายๆแหละสมมุติว่าถ้าคุณธาตุน้ำบางคนเรามีบุคลิกความมั่นใจความเป็นผู้นำความเก่งหรืออะไรก็แล้วแต่ด้วย อาจจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวจันทร์ของคุณอยู่ในพลังงานธาตุดินหรือธาตุไฟอะไรพวกนั้นเราก็จะมีพลังงานของความเก่งอะความเก่งในตัวเอง นะดาวอาทิตย์เราเป็นผู้นำมีวุฒิภาวะอย่างนี้แต่จริงๆเราอะภายในเราจิตใจอ่อนโยนชอบช่วยเหลือนะคะ คนพวกนี้ก็ชอบเข้ามาหาคุณในลักษณะที่แบบว่า ขอความช่วยเหลือขอความเห็นใจตัวเขาอะเป็นเหยื่อจากสิ่งอื่นมานะคะ ตัวเขาอ้อนวอนร้องขอความเห็นใจให้คุณสงสาร คุณกำลังมาพิจารณาช่วงเนี้ยมาทบทวนว่าเออทำไมอะเวลาเราไป เราไปคุยกับใครอะ ชอบขอความช่วยเหลือเราขอความเห็นใจขอคำปรึกษา และใช้ใช้ความสงสารของเขาอะ ถ้าเราไม่ให้นะ ถ้าเราให้หรือเรายอม เราเห็นใจเราให้ แล้วคนพวกนี้ก็จะมาควบคุมอำนาจบงการเราว่าเราอะจะต้องให้ต้องใจดีอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆอะ ไหนคอมเมนต์บอกหมอแจนสิว่าจริงไหมตอนนี้คุณกำลังเป็นสิ่งนี้อยู่ธาตุน้ำ ผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว เนี่ยคุณเป็นลักษณะนี้ได้นะคะ ทีนี้เวลาที่หมออ่านพลังงานนะการที่ว่าใครจะเข้ามาหาเราส่วนใหญ่ผู้หญิงจะชมคลิปนี้เยอะถูกไหมคะคลิปดูดวงทุกคลิปอะผู้หญิงจะชมเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้ชายเราจะอ่านจากผู้หญิงที่ดูซิว่าพลังงานผู้ชายใครเข้ามาหาหรือยังเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเรานะคะหมอจะอ่านลักษณะนั้น ตอนนี้นะคุณกำลังจะพยายามควบคุมความใจดีของตัวเองอะ คือคือเหมือนว่า สมมติมีคนหนึ่งที่เราเดินไปเจอแล้วเขากำลังร้องไห้และก็ขอความช่วยเหลือเหมือนตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จแต่เมื่อก่อนเราไม่รู้ไงแต่ตอนนี้เราพิจารณาว่า เอ๊ะเราไม่รู้จักคนนี้เราเจอเขาครั้งแรกเขาแสดงปฏิกิริยาให้น่าสงสารสิ่งนั้นสิ่งนี้มันเป็นจริงไหมคุณจะพิจารณา คุณจะพยายามควบคุมความใจดีของคุณสิ่งที่คุณรู้สึกเห็นอกเห็นใจดำดิ่งลึกไปในจิตวิญญาณของคนผู้นั้นคุณสงสารเหมือนใจเราร้องไห้ไปกับเขาอินไปกับชีวิตเขาที่ไม่รู้จริงไม่จริงเรายังไม่รู้เพราะเราเพิ่งเจอแป๊บเดียว เสร็จแล้วเราก็พยายามอยากช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่ด้วยความที่เราเป็นคนใจดีใจอ่อนโยนอินกับชีวิตของผู้อื่นได้ง่ายหรืออะไรก็แล้วแต่การกระทำของที่เราเห็น ทีนี้คุณพยายามจะควบคุมสิ่งนี้ให้มันสมดุล คือเหมือนเรากำลังจะเริ่มนะเริ่มอะเริ่มว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นะคะควบคุมอารมณ์ความใจดีอะนะคะไม่ใช่ว่าการที่เราเป็นคนใจดีแล้วเราเป็นคนผิดนะคะไม่ใช่นะหมอไม่ได้บอกหรือสอนให้พวกคุณแบบเป็นคนใจร้ายไม่ใช่ค่ะคือถ้าความใจดีของเราเนี่ยมันมีมากเกินไป จะทำให้เราต้องหนักหรือเหนื่อยหรือคนเข้ามาเอาผลประโยชน์หรือบางคนชอบมองเราว่าโง่เนี่ย คุณพิจารณาสิ่งนี้เองว่าเออเดี๋ยวก่อนฉันจะต้อง ต้องจัดมันใหม่ นะคะ ต้องพิจารณาบางสิ่งบางอย่างเพื่อไม่ให้เสีย นะคะเสียรู้คนที่เข้ามาไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ตอนนี้คุณจะเรียนรู้ใหม่คือค่อยๆพินิจพิจารณาว่าเราสมควรช่วยบุคคลนี้ไหมที่เราเจอที่เราพบ นะคุณจะพิจารณาเพราะเราจะไม่ได้เอาใจเราลงไปเล่นกับชีวิตของใคร เอาความรู้สึกของเราอะไปโศกเศร้าอาดูรสิ่งที่เขาแสดงออกให้เราเห็นหรือชีวิตของใครอินมากจนเกินไป นะเรากำลังจะเรียนรู้กับอารมณ์สิ่งเนี้ยของเรา นะคะว่าเออพิจารณา คือแบบเราควบคุมอยู่อะ เราจะพิจารณาสมมุติเราจะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งสมมติว่าเด็กคนนี้มาขอทุนเรียนเรียนดีแล้วคุณเป็นคนที่ร่ำรวยมากคุณอยากจะช่วยนะพอดีคุณไม่มีลูกคุณก็อยากมีเมตตาแต่เมื่อก่อนเนี่ยคุณจะให้เงินไปเลยแต่ตอนนี้คุณจะถามว่าอยู่โรงเรียนไหนอยู่ที่ไหนชั้นอะไรบ้านอยู่ไหนคุณจะไปดู อย่างนี้ค่ะมันเป็นมันเป็นสตอรี่คล้ายเหมือนสิ่งนี้เหมือนที่หมอเห็นอันนี้คือยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพว่าคุณจะพิจารณาว่าไหนบ้านอยู่ไหนพาไปดูบ้านพ่อแม่พี่น้องอยู่กี่คนและโรงเรียนที่ไหนและคุณก็จะเอาเงินให้ครูอ่ะครูอ่ะคอยที่ดูคอยดูแลบัญชีดูเงินหรือว่าส่งเสียอะไรเงี้ยคุณจะพิจารณาแบบนั้นแล้วก็ส่งให้เป็นแบบเดือนเป็นแบบเทอมหรืออะไรแบบนี้ คือแบบ เราจะมีเหตุมีผลมาก ยิ่งขึ้นในการที่จะใจดีที่จะรู้จักผู้คนนะคะคือเหมือน คือเหมือนคุณจะจะนิ่งอ่ะ เขาเรียกว่าเดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นพลังงานแบบนี้นะคะเดี๋ยวหมอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะมันมีพลังงานของ คุณใช้พลังงานชาวธาตุน้ำส่วนเดียว และตอนนี้คุณมีพลังงานชาวธาตุดินลงมาในตัวเอง พลังงานชาวธาตุลมถูกไหมคะ และพลังงานชาวธาตุไฟ คือคุณกำลังจะควบคุมสมดุลพลังงานตัวเอง เพื่อ สังคมเราอ่ะ มันมันไม่ได้สวยหรูนะคะ มันไม่ได้ทุ่งลาเวนเดอร์ นะคะ สังคมเราทุกวันนี้มันก็เหมือนเราอยู่ในสงครามดีๆนี่แหละนะคะ ใครเก่งนะคะ ก็ชนะ ใครอ่อนแอก็แพ้ไปนะ มารมันจะมาในรูปแบบไม่ได้มาข่มเหงเราด้วยปืนด้วยอะไรนะ มารมันมาในรูปแบบน้ำตาเยอะมาก และเราก็จะเสียใจหรือผิดพลาดอะไรบางอย่าง โดยที่มารมันมาในรูปแบบให้เราสงสาร ให้เรารัก ให้เราเห็นใจ แล้วทรยศเรา นั่นแหละ มารคุณจะเจอมารสิ่งนี้เยอะมากมาย ให้คุณพิจารณา แต่หมอว่าช่วงนี้คุณคุณสามารถ ควบคุมอะนะคะ ควบคุมนะ คือเริ่มอะเริ่มเริ่มแบบ เริ่มแบบเรียนรู้กับอารมณ์ของตัวเองได้ดีทีเดียว เขาเรียกว่าควบคุมสถานการณ์ เหมือนว่าเราจะไม่ใจอ่อนยุบลงไปอะเราจะแบบ อืม จริงหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างนี้นะคะ เมื่อก่อนนะคะ เราให้เลยปึ๊บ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 อย่างเงี้ย แล้วพอเรามารู้ที่หลังก็ โอ้ และดูเหมือนแบบ ไม่ได้เป็นคนใจดีเนาะ และดูเหมือน และดูเหมือนเป็นคนโง่เลยอะที่แบบใครมาหลอกก็ให้เขาไปอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้คุณไม่ได้เป็นสิ่งนั้น อาจจะจากประสบการณ์หรืออาจจะสภาพแวดล้อมหรืออาจจะอะไรก็ได้ที่เราอะ มันมีการเปลี่ยน <laughs> พลังงาน อันนี้คือพลังงานของคุณอ่ะถ้าตรง ถ้าตรงไหม ถ้าตรงบอกนะคะ ว่าตรงนะ พลังงานของคุณตอนนี้คุณกำลังทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ และคุณก็รู้สึกว่าเวลาที่ใครจะเข้ามาหาฉัน นะคะไพ่สี่ใบเนี่ยมันบอกได้เลยด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาโยงไพ่กัน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าใครจะเข้ามาหาคุณ เดี๋ยวหมอขอเปิดอีกสี่ใบ แล้วก็จะใช้ไอ้ตรงเมื่อกี้เนี่ยนะเพื่อเชื่อมโยงมาด้วยนะเพื่อนๆ โอเคนะ Hermit นะคะ เชื่อมโยงแน่นอน เจ็ดดาบ Queen of Swords เมื่อกี้คุณเป็นเด็กดาบนะ โอเค มีคนเก่าของคุณติดต่อมา เนี่ยแหละ มันก็ เกี่ยวข้องกับพลังงานคนที่คุณถอยออกมาแล้วชาวธาตุน้ำ วันนี้หมอจะอัดชาวธาตุน้ำอย่างเดียวนะ เพื่อนๆ โอเค <coughs> เอาล่ะนะเพื่อนๆ เมื่อกี้พลังงานของคุณน่ะ มันมีลักษณะว่าคุณกำลังทบทวนใช่ไหมคะ เหมือนเรากลับมาเจอกัน เหมือนเราโทรหากัน หรือกลับมาพูดคุยกัน คุณน่ะ จะทบทวนหรือพิจารณาใหม่ แล้วคุณน่ะ จะคิดก่อนว่าเราอ่ะ จะใจดี จะช่วยเหลือ จะ support คนเนี้ย คนเนี้ย คนเก่าอ่ะ คนเนี้ยที่เข้ามาเนี่ยกำลังติดต่อเนี่ย หมอ เอ่อ หมอไม่ได้บอกนะว่าแฟนเก่าไหม หมอไม่ได้บอกสิ่งนั้นนะ แต่เป็นคนที่คุณรู้จักในอดีตนะคะ หนึ่ง คนนี้ อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะมันมีเซนส์สายสัญญาณว่าเดี๋ยวนะ มีครูบาอาจารย์หรือนักบวชนักพจน์ ที่เขาบอกว่าขอกฐินคุณอะ เหมือนโทรมาขอกฐินอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ เหมือนว่าขอให้เป็นเจ้าภาพหน่อยเนี่ยอันนี้หมอหมอกำลังเห็นสิ่งนี้ด้วยนะ แล้วคุณก็พิจารณาโอเคถ้าเกิดว่าเราอยากทำมันเป็นสิ่งนั้นได้ ทีนี้มันมี energy ของถ้ามันเป็นความสัมพันธ์คือความสัมพันธ์เก่าคนเก่า มันมีลักษณะของเหมือนว่าคุณอะได้รู้จักกับคนเนี้ยแต่คุณรู้แล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปไม่ได้ มันมีตัวแปรของสังคม นะเข้ามาแล้วคนนี้กับคุณอะหายกันไป ก็ได้ก็อาจจะเป็นคนที่คุณถอยไปก็ได้นะมันเป็นลักษณะของคนเก่า ที่เขาไม่ได้แสดงออกความรู้สึกและคุณไม่ได้แสดงออกความรู้สึกคือความสัมพันธ์เนี้ยไม่สามารถบอกใครได้ด้วยนะไม่สามารถบอกใครในลักษณะว่า อาจจะมีวัฒนธรรมประเพณีหรือศาสนาเป็นตัวที่ ไม่ดูไม่เหมาะสมอะง่ายๆสมมติสังคมเรามันจะตัดสินใช่ป่ะสมมติถ้าครูกับอาจารย์รักเอยอาจารย์กับลูกศิษย์รักกันมันก็จะไม่สมควรใช่ไหมคะด้วยด้วยประการทั้งปวงด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่แบบ ประเพณีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมเดิมอะเก่าแก่นะคะ ก็ มันก็มันก็คั่นไว้อะ ทีนี้เดี๋ยวก่อนนะ ลักษณะนี้คุณอาจจะไม่ได้เป็นตรงนั้นแล้วอะคุณอาจจะไม่ได้แบบเป็นลูกศิษย์เขาแล้วก็ได้หรือคุณอาจจะไม่ได้เป็นอาจารย์แล้วอะไรอย่างนี้มันเป็นสไตล์นี้เหมือนแบบเนี้ยนะคะ เหมือนว่าคนเนี้ยติดต่อคุณมานะโทรหาคุณ อืมนะ แล้วก็มันมีลักษณะของ การที่เราอะบังเอิญไปเจอ นะคะติดต่อมาเนี่ยคือโซเชียลออนไลน์นะ โซเชียลออนไลน์หมายถึงเขามาเห็นคุณแล้วเขา add คุณมา ไม่ได้คุยกันนานมากไม่ได้เจอกันนานมากอย่างนี้ได้ด้วยนะมาเกี่ยวข้องกัน นะทีนี้และมันมีลักษณะของที่บอกว่านะอันนั้นกฐินพระป่านั้นจบไปแล้วนะ สมมุติว่าคนนี้ มาคุยกับคุณ มันเป็นในลักษณะที่แบบว่า คุณก็เลยได้เริ่มต้นนะเริ่มต้นเหมือนที่หมอพูดเมื่อกี้เนี่ยเริ่มต้นว่า เราจะไม่ใช้อารมณ์ความรู้สึก มองกับคนที่เข้ามานะตัวคุณนะตัวพวกคุณนะคะ เพื่อนๆเวลาเราติดต่อสื่อสารกับใครเนี่ย เราจะใช้สติปัญญาหรือหาคำตอบสิ่งที่ซ่อนเร้นไว้อ่ะปกติเมื่อก่อนนะหมอเคยพูดเสมอใช่ไหมคะชาวธาตุน้ำว่า เวลาที่คนที่หายไปจากเราหรือเพื่อนหรืออะไรนานๆอ่ะที่ติดต่อมาหาเราคำถามแรกที่เขาถามเราหรือสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่จุดประสงค์หลักที่คนนั้นโทรหาเราให้คุณสังเกตให้คุณจำไว้ นี่แหละค่ะคุณกำลังหาว่า อะไรคือจุดประสงค์หลักที่ทำให้คนคนนี้ติดต่อมาหาคุณ อะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้น สมมุติเขาอาจจะบอกว่าเออคิดถึงจังเลยเราไม่ได้เจอกันนานเลยเธอหายไปนานหลายปีเราแอดมาเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยเราก็คุยกันมีการโทรโทรไปมาโทรหากันหรืออะไรก็แล้วแต่แชทหรือส่งข้อความมาทางโซเชียลออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ คุณมีความสงสัยมีความระแวงแคลงใจว่าอะไรที่ซ่อนไว้ในคนนี้ที่ตามหาคุณ นะคะ คุณยังไม่ได้หลงตัวเองนะคุณยังไม่ได้หลงตัวเองนะว่าว่าเขารักคุณนะคุณยังไม่ได้หลงตัวเองนะเห็นไหมคะแต่เป็นเมื่อก่อนเป็นไงโอ้โห ถ้าถ้าเราแบบเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีโดดเด่นอะไรที่สุดในห้องเรียนในชั้นเรียนก็เอ้ยมันต้องชอบเราแน่เลยมันเคยตามจีบเราเมื่อก่อนเออเราก็จะคิดสิ่งนั้นแต่ตอนนี้ไม่นะ ถึงแม้เราจะเป็นคนหน้าตาดีที่สุดในชั้นเรียนหรือมีใครๆตามจีบเราเยอะเราก็ยังไม่คิดสิ่งนั้นนะเราพิจารณาเราใช้ปัญญาเอ๊ะ ติดต่อเพื่ออะไรวะมาขายประกันกูเปล่า เด้อหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง คือเรายังคือช่วงเนี้ยคุณอะ เอ่อไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ใช้อารมณ์ความรู้สึก นะคะใช้เหตุผลเลย มองมองอะมองภาพความเป็นจริง ไม่ได้ จะบอกว่าไม่ได้ไร้เดียงสาในอารมณ์ความรู้สึกเหมือนเมื่อก่อนอะเหมือนคุณฝึก ฝึกฝึกทบทวนฝึกดูฝึกพิจารณา เออใช้คำไม่ถูกนะคะฝึกพิจารณานะ แต่คุณก็ไม่ได้เชิงว่า เอ่ออะไรอะ ร้ายหรือปิดบังหรือปฏิเสธสมมุติว่าคุยกันไปสักพักสักระยะนะแล้วคุณก็สงสัยว่า เฮ้ยเหมือนเขาจีบเรานะเขาโทรหาเราบ่อยเรารู้สึกเหมือนว่าเขาโฟกัสที่เรา แต่มันมีแต่อีก เพราะหมอบอกแล้วว่าคนนี้เคยหายไปจากชีวิตกันและกันนานมาก มีอะไรที่เขาบอกไม่หมด สมมุติตอนนี้เราโสดนะคุณผู้หญิงทั้งหลายฟังดีๆตอนนี้คุณโสดหรือคุณไม่หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้คุณแบบไม่ได้มีแฟนไม่ได้มีแบบแฟนเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้นะจะคุยกับใครไม่คุยก็แล้วแต่นะ แต่ คนนั้นกำลังจะทำคะแนนกับเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่มันมีบางสิ่งที่เขาบอกไม่หมดหรือปิดบังเรานะจ๊ะ สมมติคุณกำลังคิดว่าเออหมอแจนเขาบอกหนูว่าเขาไม่มีเมีย เขาเคยมีเขาเลิกแล้วตอนนี้หนูก็โสดและเขาก็โสด หมอคิดว่ายังไง ความสัมพันธ์เราจะไปได้ไหม เมื่อกี้หมอบอกแล้วนะว่าเขาบอกเราไม่หมด ใช่หรือเปล่า <laughs> อย่าลืมนะเออหมอไม่ได้บอกว่าเขาโกหกนะแค่เขาบอกเราไม่หมด อ่ะสมมติหมอแจนบอกหมอแจนโสด ยังไม่แต่งงานยังไม่ได้อยู่กับใครที่คอนโดเนี่ยแต่คุณรู้ได้ไงหมอไม่มีใครไปมาหาสู่ ใช่ป่ะหรือคุณรู้ได้ไงช่องแชทหมอจะว่าง ใช่หรือเปล่าคุณรู้ได้ยังไงนี่ไงอันนี้หมอยกตัวอย่างคือบอกไม่หมดไง สมมุติว่าเขาบอกว่าเขาเลิกกับภรรยานานแล้วแต่ภรรยาคนที่เลิกนั้นแล้วคนอื่นที่เขาคุยเขาคบหรือนู่นนี่นั่นมีหรือเปล่าล่ะ เห็นไหมคะ ต้องพิจารณานะ ตอนนี้มันเป็นไพ่เจ็ดดาบมันเป็นในลักษณะกรณีว่า ความสัมพันธ์น่ะมันกำลังจะไปเร็วนะ ไปเร็วทีเดียวแหละ ทีนี้ <laughs> เขาบอกไม่หมดยังไม่รู้ว่ามันเรื่องอะไรเห็นไหมล่ะ เพราะส่วนใหญ่เวลาที่เราเจอคนเก่าอ่ะไอ้คำว่าบอกไม่หมดเนี่ยมันมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นหนึ่งมันมีหนี้ก้อนใหญ่อยู่เปล่า <laughs> ใช่ไหมหรือเปล่าใช่ไหมสองต้องส่งเงินให้ลูกให้ภรรยาเดิมหรือเปล่าสามคนที่คุยคุยที่ออกเดทเขาอะในช่องแชทเขามีอยู่อีกเยอะแค่ไหนหรือเปล่าหรืออะไรยังไง ถูกไหมคะดูพิจารณาด้วยนะเพราะว่าหมอรู้สึกเหมือนว่าการโทรหากันการส่งข้อความหากันเนี่ยมันจะลุดไปเร็วแบบโอ้โห เลยนะคะแบบว่าไม่มีอะไรมาเป็น <laughs> อะไรนะไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคปัญหากันเลยค่ะนะคะแชทปุ๊บเด้งปุ๊บตอบปั๊บเด้งปุ๊บตอบปั๊บแหมดีเหลือเกินอะไรอย่างนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูขยายให้คุณหน่อยนะอย่าใจร้ายเกินไปจบตรงนี้นะคะโอเค นะให้บอกว่า โอเคแหละมันดีแหละที่มีใครเข้ามาคุยกับเรา สมมุติว่าเราแบบ หมอหนูก็ไม่ได้แชทกับใครนานมากแล้วนะอาจจะเป็นคนนั้นด้วยก็ได้ที่แบบ ก็ไม่ได้แชทกับใครนานแล้วอ่ะเป็นคนโลกส่วนตัวสูง ตอนนี้ทำให้มีความรู้สึกเหมือนว่าก็ดีนะ มันเป็นอะไรใหม่ๆที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนว่า มี passion มีไฟในตัวเอง คนเนี้ยมาเติม energy ให้เรา ความกระตือรือร้นความ active หรืออะไรบางอย่างนะ ไม่ได้ทำให้เราแบบหน่วงนะไม่ได้ทำให้เราหน่วงนะทำให้เรามีไฟ ในการจะทำอะไรก็ได้นะในการจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทีนี้เดี๋ยวก่อนนะถ้าสมมติเรารู้ลึกรู้แน่นแล้วสมมติเรารู้ลึกรู้แน่นแบบว่าคนเนี้ยหมอสมัยเรียนมหาลัยหนูรู้จักบ้านมันรู้จักพ่อแม่พี่น้องโคตรเง่าตระกูลมันหมดโอเคมันไม่มีมันไม่มีเมียค้างคาอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่มีเออ มันปลอดภัยถ้าคุณคิดว่ามันปลอดภัย ทีนี้เขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยถึงแม้เราคุยกับเขารู้สึกเหมือนว่ามันไปเร็วไปเร็วใช่ไหมคะเหมือนกันกลับมาคุยครั้งเนี้ยแต่เรายังไม่ควรบอกใคร นะอันนี้นะจ๊ะ อย่าอย่าโชว์สื่ออย่าโชว์สื่อนะคะอย่าโชว์อย่าเพิ่งโชว์ เพราะอะไรคะมันควรเป็นความลับ บางทีอ่ะทำไมหมอต้องบอกว่าเป็นความลับ คือสมมุติว่าถ้าเราบอกว่าเป็นความลับเนี่ยบางคนอ่ะ อ่าเดี๋ยวนะชาวธาตุน้ำนะโดยเฉพาะ ราศีมีนนี้นะราศีมีนอันนี้เจาะจงนะ เวลาที่เรามีแฟนเราไม่ควรประกาศให้โลกรู้โซเชียลออนไลน์ถ้าเราจะแต่งงานแล้วอีกไม่ช้าเนี่ยเราส่งซองจะซองแจกการ์ดเออเราค่อยบอกก็แจกซองแต่ถ้าเราบอกเพื่อน สมมติสมมติว่าอันนี้เพื่อนสมัยเรียนกลับมา และเราก็มีเพื่อนสมัยเรียนที่ยังติดต่อบ้างเราก็บอกว่าเฮ้ยเธอไอ้นี่มันกลับมาว่ะมาคุยกับฉันตอนเนี้ยนั่นเนี่ยงานเข้าเลยค่ะงานกำลังจะเข้านะคะ มันทำให้ เอ่อมันเหมือนว่าสิ่งที่มันควรยังไม่ต้องบอกใครหรือปรึกษาใครกรณีที่หนึ่งคือคำพูดของเพื่อนเราที่เราไปปรึกษาที่รู้จักคนนี้บางทีเราไม่รู้ความคิดของเขามันจะทำให้เราสับสนอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาถึงบอกว่าให้เราคิดแล้วก็วิเคราะห์เองด้วยตัวเองก่อน อย่าอย่าเพิ่งพูดหรือบอกใคร นะคะเพราะบางทีเขาอาจจะทักว่าแกสมัยก่อนมันเจ้าชู้นะแกเชื่อใจไม่ได้หรืออ่ะเท่านี้แหละ เราเป็นไงคะโอ้โหเฮ้ยตายหาแล้วมึง <laughs> ไม่กล้าแล้วค่ะไม่กล้าจะคุยจะเรียนรู้จะเรียนรู้กับเขาต่อไปก็ถึงบอกว่าค่อยๆดูอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกคนอื่นหรือบอกใครนะคะ และบางทีเราอะไปปรึกษาคนนี้เพื่อนเราและเป็นเพื่อนมันด้วยอะเราก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเพื่อนเราอะ ทักไปคุยกับมันไปแอดเป็นเพื่อนเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไว้ใจไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนเรามันทรยศเราเปล่าไม่รู้เราไม่รู้อันนี้หมอไม่ได้อันนี้หมอไม่ได้ว่าเราจะยกตัวอย่างเพื่อนเราที่ไม่ดีต่อเรานะคะเข้าใจไหมเพราะว่าบางทีคนที่ติดต่อกลับเข้ามามันอาจจะเป็นตัวฮอตตัวท็อปที่ ทำไมคะคนที่เราไปปรึกษามันชอบเราก็ไม่รู้มันมีเหตุการณ์นี้ได้ ทีนี้เขาถึงได้บอกว่าทำไมเราอย่าเพิ่งบอกคนอื่น เนี่ยนะคะ ปรึกษาผิดชีวิตเปลี่ยนนะแต่ถ้าปรึกษาหมอดูหมอไม่ได้รู้จักแฟนของคุณถูกไหมหมอคุณไม่ได้เอา contact ผู้ชายคนนั้นให้หมอและคุณไม่ได้พาผู้ชายคนนั้นมาเจอหมอหมอแจนดูดวงออนไลน์ไม่แย่งผัวใครไม่ได้แต่ถ้าคุณพาผัวคุณไปดูดวงนั่นแหละหมอดูแย่งผัวได้ให้แยกนะคะเขาว่าหมอดูกับหมอดูแย่งผัวกับหมอดูออนไลน์เนี่ยคนละอย่าง เข้าใจนะเข้าใจให้ตรงกันนะอย่าอย่าสับสนอย่าสับสนนะจ๊ะ หมอดูที่แบบผู้หญิงไปดูดวงกับหมอดูผู้หญิงแล้วพาผัวไปด้วยอ่ะหมอดูแย่งผัวได้อันนั้นค่ะอันนี้หมอดูแย่งผัวไม่ได้นะคะแต่เพื่อนอาจจะแย่งผัวเราได้ในอนาคตเอาไม่ใช่อันนี้คือไม่ได้ใส่ร้ายแต่มันหมายถึงว่ามีสิ่งที่ปิดบังหรืออำพรางระวังคือเราอ่ะ จะพยายามแปลไพ่ให้มันสโคปนะคะเพื่อนๆเพื่อหาทางแก้ลำป้องกันให้คุณเวลาที่คุณมาติดตามหมอแจนอ่ะไม่ใช่ทายอะไรออกไปนี่ ดวงที่จะไม่ดีขึ้นมานี่ไม่เตือนกูเลยเข้าใจไหมคะมันก็กลายเป็นเสียรู้และจะมาดูดวงเพื่ออะไรอะคะถูกไหมคะถ้าดูดวงแล้วไม่ได้หาวิธีแก้ปัญหาหรือยังยังรู้ไม่ทันคนอื่นน่ะหรือยังโดนคนอื่นหลอกอะไม่ต้องมาติดตามหมอแจนจริงค่ะหมอไม่อยากให้เพื่อนหมอไม่อยากให้ใครที่มาติดตามหมอแจนเสียรู้เสียเงินเสียใจแล้วก็โดนหลอกหมอไม่ชอบนะคะ ไม่งั้นจะมาทำทำไมช่องอ่ะดูดิคนดูไม่กี่ร้อยได้เงินไม่ถึงสิบบาทคลิปหนึ่งคำพูดออกมาเยอะแยะเหนื่อยนะคะ อันนี้นะ เราต้องเข้าใจ สมมุติว่าถ้าคุณแบบว่าเออหมอหนูอยากปรึกษาดูดวง อันเนี้ย เราจะได้รู้ว่า background เบื้องหลังผู้ชายเป็นยังไง และ ตัวตัวอะไรคะ ตัวตัวคุณน่ะกับคนนี้ในอนาคตความสัมพันธ์จะไปยังไง เห็นไหมคะ แต่คุณน่ะ ไม่จำเป็นจะต้องบอกหมอนะว่าผู้ชายคนนั้นนิสัยอุปนิสัยใจคอยังไง เพราะคุณรู้อยู่แล้วถูกปะ หมอจะบอกคุณเองว่าคนนี้เป็นแบบนี้แบบนี้นิสัยแบบนี้ความสัมพันธ์นี้คุณต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราจะแนะนำเพราะอะไรครับบางทีอ่ะ สิ่งที่ซ่อนไว้ในพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้บางทีเราไม่ได้รู้ เวลาเราหายห่างหายกันไปนานอ่ะ แล้วเราก็จะดูว่าเออเขาเข้ามาหาเราเพื่อหนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะและให้คุณไปพิจารณานะอย่าเพิ่งเชื่อเวลาดูดวงส่วนตัวหรืออะไรก็แต่อย่าเพิ่งเชื่อ ให้คุณไปดูสถานการณ์จริงว่ามันเป็นตามหนึ่งสองสามสี่ห้าที่หมอบอกไหมอย่าเพิ่งเชื่อพิสูจน์ให้ได้ด้วย นะคะ แบบนี้เวลาหมอดูดวงส่วนตัวแบบนี้ไม่ใช่บอกว่า แล้วก็ไม่เคยยุแย่เพื่อนให้แตกกันให้เกลียดกันด้วยนะเพื่อเอาความแม่นของตัวเองหมอไม่ทำค่ะเพราะหมอเพราะหมอถือศีลและหมอมีจรรยาบรรณในการที่จะทายดวงให้ลูกดวงนะคะ หมอจะบอกว่าเนี่ยเหตุการณ์คนที่หนึ่งเป็นงี้เหตุการณ์คนที่สองเป็นอย่างนี้ในท้ายที่สุดคุณก็ต้องเลือกเองเพราะชีวิตคุณจะต้องเลือกดำเนินเอง เข้าใจนะคะ ทีนี้เดี๋ยวหมอจะมาดูใต้สำรับให้นะคะ โอเคมีพลังงานราศีกันเข้ามานะคะราศีมังกรแล้วก็ราศีสิงห์ นะ แสดงว่าคนนี้นะมันเป็นวัฏจักรวนเวียนเหมือนว่าต้องกลับมานะคะ หมอคิดว่านะกลับมาปรึกษาเรื่องอะไรบางเรื่องกับคุณ นะหนึ่งงานสองเงินหรืออยากพูดคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทีนี้หมอกำลังรู้สึกว่าการควบคุมอารมณ์ของตนเองเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วในพลังงานตัวตนของคุณและการที่จะต้องใจแข็ง คำว่าใจแข็งเนี่ยคุณต้องไปใช้ในสถานการณ์เองว่าจะใจแข็งกับอะไร นะคะคุณต้องดูนะคะใจแข็งกับอะไรหมอไม่รู้นะเพราะว่าเจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นในลักษณะของการนัดเจอกันในที่อโคจร กับ Hermit นะจ๊ะ Hermit นี่คือ เรา หนีออกจากบ้านโดยที่อยู่ในยามวิกาลแล้วก็ไปเจอคนนี้หรือเปล่าหมอไม่รู้นะ คุณต้องพิจารณานะจ๊ะ เอาล่ะประมาณนี้นะคะ ทีนี้มันมีอีกข้อหนึ่งเจ็ดดาบกับ Hermit เนี่ย เอ่อ หมอไม่ได้อยากจะทายนะคะว่า <laughs> เวลานั้นอะเรารู้อยู่แล้วว่าเราอะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นซ้อนหรือเป็นรองและเป็นความสัมพันธ์ลับ คุณต้องพิจารณา <laughs> เพราะมันอยู่ที่ตัวคุณนะการใจแข็งการควบคุมอารมณ์ของตนเองการมีเหตุและผลการประพฤติอยู่ในสิ่งที่ดีงามนะคะใช้สติปัญญาในการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะแต่หมอเชื่อว่าถ้าคุณใจแข็งพอ ไม่ว่าจะใจดีไม่ใจอ่อนนะพิจารณาคุณก็ทำได้สำเร็จนะคะไม่ว่าจะใจแข็งควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยด้านใดด้านหนึ่งก็แล้วแต่นะคะคุณทำสิ่งนั้นได้นะคะเช่นควบคุมอารมณ์ไม่ให้เราอ่อนไหวกับในสิ่งที่ไม่ดีงามนะคะไม่ไม่อะไรอะไม่ไปหาเขาในยามวิกาลหรือบางสิ่งบางอย่างมันทำให้ พัดความสัมพันธ์ไปเร็วโดยที่เรายังไม่รู้เลยว่ามันเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะอย่าได้เป็นสิ่งนั้นนะหวังว่าคลิปนี้ ทายออกไป คงจะเตือนก่อนไม่ใช่มันจะเกิดไปก่อนแล้วมาเจอคลิปนี้นะจ๊ะ เอาล่ะนะใครจะเข้ามาหาคุณสโคปนี้นะชาวธาตุน้ำราศีมีนราศีกรกฎและราศีพิจิกนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังถ้าเหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นเราก็ได้รู้ไว้ไว้เพื่อป้องกันตัวเองนะคะเพื่อนๆเอาราคาประมาณนี้ส่วนใครสนใจดูดวงส่วนตัวได้คำตอบเป็นของคุณเองก็ได้แอดไลน์ ไอ ดี ของคนที่พร้อมโอนคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ